พันธ์จากทางวัดนบุรณาหนองแสงนะครับ ในเช้าวันนี้ขอรบกวนเวลาพี่น้องสักครู่หนึ่งเพื่อประชาสัมพันธ์ดังนี้นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 19 เดือนมีนาคมคริสตศักราช 2023 พุทธศักราช 2566 ซึ่งเป็นวันแรม 13 ค่ำเดือน 4 และเป็นสัปดาห์ที่ 4 เทศกาลมหาพรต ในเช้าวันนี้ก็ขอเชิญชวนบรรดา ลูกเรียนคำสอนบรรดาน้องๆเยาวชนพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ร่วมในบูชามิสาในวันอาทิตย์มิสาเช้าเวลา 7 นาฬิกา และมิสาบ่าย มิสาที่ 2 เวลา 14 นาฬิกา และมิสาที่ 3 มิสาค่ำเวลา 19 นาฬิกานะครับ ก็ขอโอกาสนี้เชิญชวนบรรดาพี่น้องคริสตชน ที่มาพักผ่อนที่มาแสวงบุญ ที่มา ในช่วงหยุดวันหยุดสุดสัปดาห์ในช่วงวันศุกร์เสาร์ อาทิตย์นี้ที่มาจากต่างมิสซังต่างวัด ที่พี่น้องมาพักผ่อนที่นครพนมอยากจะร่วมในบูชามิสาวันอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นวันพระ ก็ขอเชิญชวน พี่น้องได้ร่วมมิสาได้ทั้ง3เวลามิสาเช้ามิสาบ่ายและก็มิสาเย็นนะครับเพื่อที่เราจะได้ ไม่ขาดตอนในการร่วม พิธีกรรมร่วมบูชามิสา และถือว่าเป็นวันพระที่พี่น้องคริสตชนจะต้อง ลงใน บูชามิสาร่วมในบูชามิสาเข้าวัดเข้าวาแก้บาปรับศีลซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงสัปดาห์ที่ 4 เทศกาลมหาพรต นะครับที่เราได้เตรียมตัวมาในช่วงตั้งแต่วันพุธรับเท่าที่ผ่านมานะครับ ในวันนี้นะครับ ขอประชาสัมพันธ์สำหรับลูกหลาน ของพวกเราที่ ได้ไปสัมผัสเณร หรือว่าเป็นเณรใหม่นะครับวันนี้ทางวัดเณรปฏิบัติท่าแร่สกลนคร ก็มี จดหมายแจ้งมาว่าขอให้บรรดาลูกเณร ที่สนใจที่ได้ไปสัมผัสแล้ว วันนี้จะมีการไปเรียนซัมเมอร์เตรียมความพร้อมเป็นวันแรก นะครับก็ขอเชิญชวนได้เตรียมตัว นะครับในวันนี้ให้เดินทางไปที่บ้านเณรปฏิมาท่าแร่ก่อนเวลา 15 นาฬิกา ซึ่งจะเริ่มเรียนซัมเมอร์ในวันจันทร์ที่ 20 มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ขอแจ้งมายัง เณรใหม่ที่จะเข้าบ้านเณรปฏิมาท่าแร่นะครับในวันนี้ก็ขอให้ผู้ปกครองได้ไปส่งนะครับที่บ้านเณรปฏิมาท่าแร่สกลนคร ก่อนเวลา 15 นาฬิกาเพื่อที่จะ ได้เตรียมตัวเรียนพิเศษเรียนซัมเมอร์เตรียมความพร้อมก่อนที่จะมีการเปิดเทอมในปีการศึกษา ที่จะถึงนี้นะครับก็ขอแจ้งไปยัง ผู้ปกครองและลูกเณรที่ได้ไปสัมผัสเณรแล้ว และก็ทางวัดเณรได้รับแล้วนะครับซึ่งมีอยู่ไม่กี่คน นะครับก็ขอให้ผู้ปกครองได้ รับทราบนะครับและก็เตรียมตัวในวันนี้ให้เดินทางไปส่งลูกเณรในวันนี้เวลาไม่เกิน 15 นาฬิกานะครับเพื่อที่จะเป็นการลงทะเบียนเตรียมความพร้อมและก็วันจันทร์ที่ 20 ก็จะเริ่มเรียนที่โรงเรียนสุรแซบท่าแร่สกลนครนะครับ และในวันนี้หลังจากมิสาเช้าก็ขอถือโอกาสนี้เชิญชวน พี่น้อง สภาภิบาลวัดทุกท่านนะครับได้ประชุม สามัญตามปกติเนื่องจากเราเลื่อนมาจากวันที่ 12ที่ผ่านมาเนื่องจากพี่น้องกรรมการหลายท่านไม่ อาจจะติดธุระนะครับ ไม่พร้อมในการที่จะประชุมสภาภิบาลวัด จึงขอประชุมในวันนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้ ประชุมปรึกษาหารือในหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงท้ายๆของการ บริหารงานของคณะกรรมการชุดเก่าชุดนี้ชุดปัจจุบันนี้นะครับซึ่งก็ได้หมดวาระไปแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่เนื่องจากจะมีการโยกย้ายจะมีการ สับเปลี่ยนภาระหน้าที่ ตำแหน่งต่างๆของบรรดาพระสงฆ์ที่อยู่ตามวัดตามสถาบันต่างๆก็จะต้องมีการปรับมีการแต่งตั้งกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่เนื่องจากคณะกรรมการชุดปัจจุบันนี้ยังรักษาการอยู่นะครับก็เราก็ยังมีการประชุมกันตามปกติก็ขอเชิญชวนพี่น้องสภาภิบาลวัดทุกท่านที่ไม่ติดธุระป่าปังในวันนี้ ได้ประชุมปรึกษาหารือได้ โดยเฉพาะเรื่องกฎกติกาในการที่จะ ใช้ สุสานของพวกเรานะครับในการ ฝัง บรรดาพี่น้องของเราที่มีความปรารถนาอยากจะจองหลุมต่างๆซึ่งก็มีกติกาที่เราจะช่วยกันพิจารณาเพื่อให้เป็นทิศทางเดียวกันเป็นบรรทัดฐานในการปฏิบัตินะครับ เมื่อเป็นมติของที่ประชุมของคณะกรรมการสภาภิบาลวัดแล้วพี่น้องก็ต้องน้อมรับด้วยความ สุภาพด้วยความดีเพื่อความดีของส่วนรวมนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำให้สุสานศักดิ์สิทธิ์บริเวณหลังวัดของเรานี้ ดำเนินต่อไปและมีความสะอาดมีความงดงามมีความสงบร่มเย็นต่อไปในอนาคตซึ่ง ก็คิดว่า จะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับพวกเราถ้าหากพี่น้องกรรมการ พี่น้องชาวโนนแสงร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับในการดูแลในการปรับปรุงในการบูรณะในการ เอาใจใส่ในเรื่องความสะอาดสะอ้านต่างๆนะครับและ ช่วยกันบอกกล่าวช่วยกัน ชี้แนะช่วยกันเตือนบรรดาพี่น้อง อาจจะมีบางกลุ่มบางส่วนที่เห็นว่าสุสานเป็นแหล่งซ่องสุมซึ่งไม่เป็นสิ่งที่ไม่บังควรเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นก็เราจะได้ประชุมวางแผนและก็ออกกฎกติกาให้เป็นรูปเป็นร่างเพื่อการปฏิบัติงานของคณะกรรมการสัพพพิบาลอีกชุดต่อไปในอนาคตจะได้ทำงานด้วยความสบายใจนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องที่ได้ให้ความ ร่วมไม้ร่วมมือในการดูแลวัดวาอารามในการทำความสะอาดนะครับซึ่งเราก็ยังต้องการ พี่น้องที่ จะทำหน้าที่ในการดูแลวัดซึ่งเราก็จะมีการ มีค่าจ้างสำหรับพี่น้องที่สนใจก็ขอเชิญแจ้งความจำนงได้นะครับในการที่จะดูแลวัดวาอารามตลอด ทั้งวัน ทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ และพี่น้องที่สนใจอยากจะเป็นผู้ดูแลสุสานก็เช่นกันนะครับก็ขอให้พี่น้องได้แจ้งความจำนงเราจะได้ เริ่มดำเนินการใน ปีการก็คือว่าในฤดู